ฉันจะออกไปข้างนอกในวันศุกร์กับเพื่อนสองสามคน
I'm going out on Friday with a few friends.
เราสามารถเรียนในวันหยุดสุดสัปดาห์
We can study at the weekend.
ฉันรู้สึกมีความสุขเมื่อได้ออกไปข้างนอกในตอนกลางคืน
I feel happy when I go out at night.
ฉันมีเวลาที่ดีกับเพื่อน ๆ ของฉัน
I have a good time with my friends.
เราสามารถพักผ่อนกันสักพัก
We can relax for a while.
ฉันยังต้องการปรับปรุงภาษาอังกฤษของฉัน
I still want to improve my English.
ฉันได้เรียนเยอะเลยในเวลาสั้น ๆ
I've learned a lot in a short time.
ฉันได้เรียนภาษาอังกฤษมาตลอดประมาณหกเดือนแล้ว
I've been learning English for about six months.